Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only 5 minutes and 20 slides that auto-advance every 15 seconds.
ช่วงแรกของการทำงานเนี่ย ผมเปลี่ยนงานบ่อยมากครับ แค่5 ปีของการทำงาน ผมเปลี่ยนไป7 แห่ง มีอยู่ที่หนึ่งนะครับ ผมไปทำงานวันแรกตอนเช้า ตอนบ่ายผมลาออกเลย เอาแต่ใจตัวเองมากๆ ชีวิตช่วงนั้นเนี่ย ผมเหมือนอยู่ในเกมเกมหนึ่งครับ มันเป็นเกมที่ทำให้ เชื้อชวนให้เราเนี่ยค้นหาความหมายเพื่อมาตอบคำตอบให้กับชีวิตของเรา ตอนนั้นไม่รู้หรอกครับว่าเราจะหาคำตอบนั้นยังไง ผมก็เดาสุ่มไปเรื่อยครับ เจออะไรที่ไม่ชอบ ผมก็ลาออกหนี ซึ่งไม่รู้เลยว่าวิธีคิดแบบนั้นน่ะมันน่ากลัวมาก เพราะสุดท้ายเราไม่รู้เลยว่า มันอาจจะพาชีวิตเราไปสู่จุดจบที่ไม่สวยนักก็ได้ แต่ตอนนี้ครับ อาการลาออกบ่อยๆของผมเนี่ย มันหายแล้วครับ นี่ก็ไม่ได้ลาออกมาหลายปี คิดถึงอยู่เหมือนกันครับ ผมรู้เพราะว่าผมสามารถเอาคำบางคำไปเติมในช่องว่างนี้ได้แล้วครับ แล้ววันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันกับทุกท่าน ด้วยการลองเล่นเกมนี้ขณะที่ผมเล่าไปนะครับ เกมนี้จะดำเนินไป ผมหวังว่าเกมที่ผมผ่านด่านนี้ได้เนี่ย อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคน ที่กำลังแก้เกมนี้อยู่เหมือนกัน สำหรับใครบางคนที่อาจจะกำลังทุกข์ทรมานกับการทำงานที่ตัวเองไม่ได้รัก และไม่อยากเจอสภาพนี้ไปตลอดชีวิต แต่ไม่กี่วันมานี้เองครับ ขณะที่ผมกำลังเตรียมข้อมูลอย่างดี ที่อุตส่าห์พบเคล็ดลับที่ได้ลองผิดลองถูกมาหลายปีและอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้เนี่ย ผมกลับพบว่าความจริงแล้วอ่ะ มีคนพยายามบอกสิ่งเหล่านี้กับเราตั้งนานแล้วครับ แต่เราไม่เคยใส่ใจเขาเลย เขาบอกทางชนะกับเราแล้ว แต่เราไม่เคยใส่ใจเขาเลย ถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนคนนี้เป็นใคร แต่ว่าผมรู้ว่าเขาฉลาดแน่ๆ เพราะว่าเคล็ดลับที่เขามาบอกเรานะครับ เขาเลือกคัดสรรเอาคำที่สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ แล้วก็ช่วยชีวิตคนทำงานอย่างเราได้มากเลยครับ และผมว่าใครรู้เรื่องนี้ก่อนนะครับ ได้เปรียบ คนฉลาดคนที่ผมว่าเนี่ย เขามักจะนั่งข้างๆเรา เวลาอยู่ในร้านอาหารตามสั่ง หรือบางที เขาก็มานั่งอยู่โต๊ะข้างหลังเรา ในร้านข้าวต้ม เมื่อสบโอกาสครับ เขาจะเผยความลับจักรวาลออกมา ด้วยน้ำเสียงอันดังว่า น้องเก็บตังค์ ครับ ความลับจักรวาลนั่นคือการเก็บตังค์ครับ บางคนอาจจะบอกว่า แค่นี้เก็บตังค์แค่นี้ทำเป็นเรื่องเป็นใหญ่เป็นโต ผมจะบอกเลยครับโทษนะครับ สำหรับคนทำงานตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่โตมาจากครอบครัวฐานะปานกลาง และเท่าที่จำความได้เนี่ยเราก็บ้านเราก็มีหนี้สินให้ต้องจ่ายเนี่ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะฉะนั้น ความลับเรื่องการเก็บเงิน เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนฐานะอย่างเรามากครับ เงินที่เราเก็บเนี่ย มันจะเหมือนตาข่ายครับ ตาข่ายที่ไว้รองรับความเสี่ยงของนักแสดงผาดโผน ในคณะละครสัตว์ ตาข่ายนี้แทบไม่ได้ใช้เลยครับในการแสดง แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าในขณะที่นักแสดงเดินไปหากมีอะไรผิดพลาด ตาข่ายครับจะเป็นตัวรองรับเขาไว้ ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ต่างจากนักแสดงผาดโผนเลยนะครับ เป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับเราเดินบนเส้นลวดเส้นเล็กๆบนความสูงหลายสิบเมตร ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้เสมอครับ ผมเพิ่งทำงานมาไม่กี่ปีเนี่ย เมื่อไม่กี่ปีก่อนผมก็ได้พบกับความไม่แน่นอนที่มันซัดเข้ากลางหัวใจอย่างรุนแรง คนรู้จักของผมครับ พ่อเขาป่วยกระทันหัน แล้วก็บ้านต้องใช้เงินจำนวนมากในการนำไปรักษาพยาบาลพ่อ แต่เขาไม่มีครับ เขาก็ประสบความลำบากเป็นอันมาก สิ่งนั้นทำให้ผมกลัวมากครับ ผมยังคิดเลยว่าถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยเกิดกับครอบครัวผมเนี่ยผมก็คงรับมือไม่ไหวเหมือนกัน นั่นเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่า ผมอยากจะเริ่มสานตะข่ายเล็กๆของผมขึ้นมาจากเงินเก็บทีละเดือนทีละเล็กทีละน้อย มีคนบอกว่าเก็บเงินเนี่ยยากจะตาย ผมยกมือสนับสนุนเต็มที่เลยครับเพราะเท่าที่เก็บมาหลายปีเนี่ย ยากจริงๆครับเราอยู่ในยุคสมัยที่ มีสินค้าให้เลือกซื้อเยอะไปหมด เราอยู่ในยุคสมัยที่คนประหยัดและอดออมเนี่ยไม่ได้ดูเท่ในสายตาเพื่อนซะด้วย กิจกรรมแบบนี้เนี่ยต้องอาศัยความมุ่งมั่น เพราะมันใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งความอดทนกว่าจะเก็บได้ แต่ผมจะบอกเลยครับว่า ทันทีที่เราเก็บได้เมื่อตะข่ายที่เราถักทอแน่นหนาเพียงพอแล้ว วันนั้นครับ เราจะเปลี่ยนสถานะไปทันที เรา จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นอีกมาก เราอยากจะทำอะไรเราจะกล้าทำมากขึ้น นักแสดงผาดโผนคนนี้จะสามารถเดินไปยังจุดหมายได้ โดยไม่ต้องพะวงว่าข้างล่างจะมีอะไรรองรับหรือเปล่าเพราะอย่างน้อยตกลงไปก็ไม่เจ็บตกไปก็ไม่ตาย เราสามารถไปเลือกทำงานที่ค่าตอบแทนน้อยลงหน่อย แต่ความอิ่มใจเพิ่มขึ้นเยอะๆได้ ผมเลือกใช้ชีวิตแบบนั้นแหละครับ และสิ่งที่ผมพบก็คือ ชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากเลยนะครับ แต่ละวันที่ผ่านไปครับ คือความงดงามที่หมุนเปลี่ยนมาให้เราพบเจอทุกวัน มันผ่านแล้วผ่านเลย ใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ ผมสามารถพูดได้เลยว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกสิ่งที่ผมเลือกทำเนี่ย ผมเลือกทำในสิ่งที่ผมรัก ผมสามารถเลือกทำในสิ่งที่มันจะมีคุณค่ากับคนอื่น ผมสามารถเลือกทำในงานที่สามารถจะใช้ศักยภาพของตัวผมได้อย่างเต็มที่ ซึ่งผมจะไม่สามารถทำได้เลย ถ้าผมไม่เริ่มจากจุดเล็กๆด้วยการเก็บเงิน ผมไม่จำเป็นจะต้อง ทนทำสิ่งที่มันขัดกับความรู้สึกข้างในเพียงเพราะผมต้องการเงินเยอะๆจากมัน ทุกท่านครับนี่แหละครับ คืออิสรภาพ ถ้าเสียงวันนี้ผมสามารถส่งถึงน้องๆที่กำลังเข้าสู่โลกของการทำงานและกำลังทุกข์ทรมานอยู่นะครับ เก็บเงินครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ เราไม่ต้องใช้ เวลาทั้งชีวิตไปสร้างตะข่ายหรอกครับตะข่ายมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่เราควรใช้เวลาช่วงหนึ่งอดทนมุ่งมั่น เพื่อสร้างมันขึ้นมาเพื่อรองรับความเสี่ยงที่เราจะไปทำอย่างอื่น ช่วยตัวเราเองช่วยคนอื่นได้ ผมสามารถพูดเรื่องนี้ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไม่มีเบื่อครับเพราะมันเปลี่ยนชีวิตผมจริงๆก็เอาเป็นว่าจากวันนี้ไปนะครับ ถ้าทุกท่านไปนั่งอยู่ร้านข้าวต้ม แล้วเจอผมนั่งอยู่ข้างๆ อย่าแปลกใจเลยนะครับถ้าจู่ๆผมจะโบกเวกโวยวายขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเผยความลับจักรวาลออกมาว่าน้องเก็บตังค์ ขอบคุณครับ